สวัสดีครับ ผม Mai.Narongwit นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FPL WIT Gameweek สิบ นะครับ ก็เป็น Gameweek หนึ่งที่ยิงกันไม่เยอะนะครับ จะมียิงเยอะก็แค่คู่แมนซิตี้นะครับ ที่ชนะเบอร์ลี่ ห้าศูนย์ แล้วก็แมนยูกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ที่ยิงกันเยอะ ที่เหลือก็เฉือนกัน สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เสมอ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้คะแนนเฉลี่ยเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ Gameweek นี้ ก็อย่างที่คาดไว้นะครับ ผมก็ถ้าได้เกินคะแนนเฉลี่ย Gameweek นี้ผมก็โอเคแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ทีมผมเนี่ยก็เจอกันเองหลายคนเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆในลีกนะครับ อันดับก็ยังคงเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยเฉพาะอันดับหนึ่งกับสองนี่นะครับ ได้แต้มเท่ากันเปี้ยเลยอีกแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเขาทำผลงานกันเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่หนึ่งนะครับยังคงเป็นคุณวันวานนะครับ ห้าสิบหก คะแนน ก็ transfer ไป สอง ตัวนะครับ เอาเดอบรอยกับวาร์ดี้เข้ามาแทนซอนกับเคนนะครับ นัดนี้ก็ น่าผิดหวังตรงที่วาร์ดี้เท่านั้นเองนะครับ ที่ไม่ทำงานเท่าไหร่ได้ไปหนึ่ง แอสซิสต์ ตัวอื่นนี่ก็ดีเกือบหมดนะครับ โดยเฉพาะ มีทั้งโจต้า กรีลิช เดอบรอย ชีเวลนะครับ ที่ยังทำงานอยู่นะครับ คะแนนรวมก็ขึ้นไป เจ็ดร้อยสิบสี่ แล้วนะครับ ขึ้นหลัก เจ็ดร้อย แล้ว อันดับโลก ตกมานิดหน่อยนะครับ มาที่อันดับ สามร้อยเจ็ด นะครับ Squad Value ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งร้อยสามจุดสาม บวกแบงก์อีก หนึ่ง ล้านนะครับ นัดนี้ก็มีตัวสำรองดัลลัสนะครับ ที่ได้ แปด คะแนน ก็ทีมก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ วาร์ดี้ก็ยังมีลุ้นอีกประมาณ สองสาม นัดนะครับ ต่อจากนี้ ก็ถือว่าทีมดีมากครับ ส่วนอันดับสองนะครับ คุณอันครับเหมือนเดิมนะครับ ห้าสิบหก คะแนนเท่ากัน transfer ไปตัวเดียวก็คือวาร์ดี้เข้ามาแทนเคนเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น move ที่มีเหตุผลนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะทำให้เอาเข้ามาแล้วน่ากัปตันมากนะครับวาร์ดี้ แต่ก็ไม่ทำงานเท่าไหร่นะครับนัดนี้ก็น่าเสียดาย ไม่งั้นแต้มจะเยอะมากเลย คะแนนรวม หกร้อยแปดสิบหก นะครับ อันดับโลกก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ Squad Value ก็ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า แล้วยังมีเหลือในแบงก์อีก สองจุดห้า นะครับ ผมคิดว่านัดหน้าเขาน่าจะวางแผนเอาตัว แมนซิตี้ เข้ามาแทนซอนนะครับ เดี๋ยวก็ลองลองดูกันนะครับ ส่วน Rustic Boy United นะครับ wild card ไป Gameweek ที่แล้วนะครับ Gameweek นี้ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับ น่าเสียดายได้ไปแค่ สามสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ก็มีตัวทำคะแนน เฟอร์นันเดส กิลิสนะครับ แล้วก็กัปตันมาเน่จริงๆมาเน่ก็ลงมาแล้วยิงด้วยนะครับ แต่ว่าโดน วี อาร์ ยึดคืนไปนะครับ ไม่งั้นก็แต้มเยอะเหมือนกันนะครับ คะแนนรวม หกร้อยหกสิบสอง คะแนนนะครับ อันดับโลกก็ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย Squad Value หนึ่งร้อยสอง ล้านนะครับ มีอยู่ในแบงก์อีก ศูนย์จุดสอง มาดูทีมผมบ้างนะครับ อันดับก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อันดับใน FPL WIT ขึ้นไปอันดับ แปดสิบสี่ แล้วได้ สูงกว่า top ร้อยสักทีนะครับ <laughs> จากลงไปอยู่ ร้อย สองร้อย อยู่นานนะครับ ก็ Gameweek นี้ได้ไป หกสิบเอ็ด คะแนนครับ ก็ถือว่าเกินคาดนะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะถึง หกสิบ นะครับ แต่เกินมา หนึ่ง แต้มก็โอเคนะครับ คะแนนรวม ห้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ อันดับโลกขึ้นมา เจ็ดแสน แล้วนะครับ จาก หนึ่ง ล้าน week ที่แล้ว week นี้ก็เปลี่ยนไป หนึ่ง ตัวนะครับ เอา เควินเดอบรอยเข้ามาเป็นกัปตันนะครับ แทนซอน เรามาดู เริ่มตั้งแต่กองหลังกันเลยนะครับ ก็แมคคาที่นะครับ นัดนี้ก็ยังเซฟเหนียวหนึบเหมือนเดิมนะครับ ลูกที่เขาพลาดนะครับ จ่ายเบาไปให้กรีนวูดตัดได้นะครับ แต่กรีนวูดวิ่งเข้ามายิงเขาก็ยังเซฟแก้ตัวได้นะครับ แล้วก็ยังเซฟลูกซ้ำของเฟอร์นันเดสได้อีกนะครับ ก็เหนียวมากนะครับ ไม่งั้นเฟอร์นันเดสจะได้แต้มเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเฟอร์นันเดสยิงเข้าไปน่าจะดีกว่านะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเซฟลูกที่แรชฟอร์ดหลุดเดี่ยวมายิงอีกนะครับ ก็ถือว่า ช่วยป้องกันได้หลายลูกมากนะครับ ถึงแม้จะเสียไปสามประตูก็ตามนะครับ ก็ยังถือเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากนะครับในราคานี้นะครับ ส่วนไคลวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับที่ลงมาแทนแคนเซโลที่ไม่ได้ลงนะครับ ก็คือตามคาดเลยเพราะว่าในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาลงไป เก้าสิบ นาทีนัดนี้ผมก็เลยน่าเป็นห่วงหน่อย ก็อย่างที่คิดไว้นะครับไคลวอลเกอร์ปีเตอร์ได้ลงมาแทนจริงๆ นัดนี้ก็เล่นได้ดีนะครับ เติมเกมรุกได้ดีตลอด แต่ว่าก็มาเสียสามประตูรวดในครึ่งหลังนะครับ เพราะว่า แมนยูนี่คมมากนะครับ หลังจากคาวานี่ลงมานี่เกมเปลี่ยนเลยนะครับ ส่วนเบนชิเวลนะครับ ก็ยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมนะครับ มาตรฐานสูงจริงๆคนนี้ กองหลังเชลซีก็ยังพึ่งพาได้นะครับ เหนียวแน่นดีมาก ชิเวลก็ยังได้โบนัสมาอีกสองนะครับ นัดนี้ที่เด่นจริงๆก็แบ็คทั้งสองข้างเลยนะครับ ทางขวาริสเจมนี่ก็เล่นได้เด่นนะครับ มีโอกาสเปิดสวยๆหลายครั้งนะครับ อับราฮัมก็มีโอกาสหลายครั้งนะครับ แต่ว่าเอาชนะโรดอนไม่ได้นะครับ มูรินโญ่ก็ถือว่าแก้เกมได้ดีมากนะครับ นัดนี้เอาโรดอนมาจับอับราฮัมอยู่หมัดเลยนะครับ ส่วนอารอนเคสเวลนะครับ เจอกับวิลล่า นัดนี้ก็ไม่ได้คาดหวัง clean sheet อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าวิลล่า เล่นดีมากน่าจะยิงได้นะครับ นัดนี้จริงๆเคสเวลก็ไม่ค่อยมีโอกาสเติมเกมเท่าไหร่ เพราะว่าพอทีมเนี่ยได้ประตูขึ้นนำเร็วก็อุดตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ครึ่งแรก พอเริ่มครึ่งหลังขึ้นนำเร็วอีกก็อุดอีกนะครับ แล้วก็วิลล่าก็เหมือนจะครองเกมอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ส่วนแผงกองกลางนะครับก็โหเกือบจะ full house เลยนะครับ เสียดายฮาเมสคนเดียวนะครับ เริ่มต้นที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ เล่นดีมากอีกนัดหนึ่งนะครับ ก็เป็นหัวใจของทีมเลยทีเดียว เหมือนจะเป็นคนครองบอลแล้วก็ คอยบัญชาเกมนะครับ ทั้งจังหวะที่เขาได้บอลและไม่ได้บอลนี่ก็มีตำแหน่งที่ดีมากนะครับ พอครึ่งหลังเนี่ยได้คาวานี่ลงมาช่วยนะครับ เหมือนจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ มากกว่ากรีนวูดทำให้ เกมรุกวูบวาบขึ้นเยอะนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาซาร่ามาแทนบรูโน่นะครับ แต่ดูฟอร์มแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องเก็บไว้แล้วนะครับ ขนาดนัดนี้ไม่ได้จุดโทษนะครับ เขาก็ยังเล่นได้ดีขนาดนี้นะครับ ได้คะแนนถึง สิบ คะแนน ส่วนฮาเมส โรดริเกสนะครับ ก็เป็นคนที่น่าเสียดายมากๆนะครับ เขาก็มีโอกาส ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเป็นอย่างน้อยเลยนะครับนัดนี้ แต่ว่าโดน วี อาร์ ยึดคืนไปสองลูกเลยนะครับ ลูกแรกที่เขา หลุดขึ้นไปยิงก็ล้ำหน้านิดเดียวนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาตีเส้นนับจากอะไรนะครับ ส่วน อีกลูกนึงนะครับ ก็เปิดเตะมุมให้ริชาร์ลิสันมงเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่า วี อาร์ ยึดคืนเพราะว่า มีเบนกอดฟี่ไปยืนขวางผู้รักษาประตูแล้วก็พยายามเล่นบอลนะครับ ทำให้ อดได้แอสซิสต์อีกนะครับ ไม่งั้นก็น่าจะได้เป็นสิบคะแนนเหมือนกันนะครับ นัดนี้ กองกลางก็จะแบบสุดยอดไปเลยนะครับ สำหรับนัดนี้ก็มี วี อาร์ ที่ยึดคืนอีกลูกหนึ่งก็คือลูกที่แบมฟอร์ดยิงเข้าไปนะครับ แต่อ๋อไม่ใช่ วี อาร์ สี่ลูกนี้ก็ล้ำหน้ายกธงเลยก็คือ ยิงเข้าไปแล้วแต่ก็เป็นล้ำหน้าไปก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เกมวีคนี้นะครับมีลูกล้ำหน้าเยอะมากนะครับ ไม่ใช่แค่คู่นี้คู่เดียวนะครับ คู่อื่นๆอย่างคู่วิลล่าก็มีนะครับ คู่ลิเวอร์พูลอีกนะครับที่สำคัญที่สุด อันนี้ก็เป็นสองลูกในคู่นี้นะครับที่เห็นเห็น <laughs> โดน วี อาร์ ยึดขึ้นไป เกมวีคนี้เราก็จะเห็นหน้าจอนี้กันบ่อยนะครับ <laughs> ตรวจ วี อาร์ กันจังเลยนะครับ ส่วน แจ็คกรีลิชนะครับ นัดนี้ก็เล่นได้ดีมากอีกนัดหนึ่งนะครับ มีลูกที่แบบกระชากขึ้นไปยิงไกลนะครับ ฉลับกองหลังเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ นัดนี้วิลล่าก็บุกได้ดีมากนะครับ ถึงแม้จะเสียประตูง่ายไปหน่อยนะครับ แต่ก็ทีมโดยรวมก็ถือว่าสร้างโอกาสได้เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะวัตกินส์ มีโอกาสยิง เข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็โดน วี อาร์ ยึดคืนนะครับ เพราะว่าล้ำหน้าด้วยมือยื่นออกไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสได้ยิงจุดโทษอีกนะครับ ดันยิงไปชนคานนะครับ ก็อาจจะเป็นผลดีสำหรับกรีลิชก็ได้นะครับ เพราะว่าวัตกินน่าจะพลาดมาสองลูกแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อาจจะพิจารณาเปลี่ยนคนยิงให้เป็นกรีลิชยิงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ส่วนเดอะบรอยนะครับ เอาเข้ามาเป็นกัปตันนัดนี้ก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้ไปแค่สองแอสซิสต์ก็ตาม แต่ว่าเขาก็ถือเป็นกำลังสำคัญของทีมนะครับ จ่ายสวยๆหลายลูกนะครับ นัดนี้ก็เป็น แมนซิตี้ time ตามปกคลิปที่แล้วจริงๆนะครับ ถล่มเบอร์ลี่ไป ห้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าพระเอกกลับเป็นริยัตมาเรสนะครับในนัดนี้ มาเรสก็ <laughs> ได้ไปแฮตทริกเลยนะครับ เดอะบรอยจริงๆก็มีโอกาสยิงด้วยนะครับ ยิงไปชนเสาเต็มๆ ยิงแรงเกินไปนิดนึงนะครับ ถ้าเน้นๆอีกหน่อยน่าจะชนเสาเข้าได้นะครับ ก็ได้มาแค่สองแอสซิสต์ก็ยังดีนะครับ ก็ถือว่าเลือกกัปตันได้ถูกอีกหนึ่งนัดนะครับ ทำให้คะแนนใน Gameweek นี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ผมเท่าที่ดูเดอะบรอยก็ครึ่งหลังก็ดูเหมือนจะเหนื่อยๆแล้วนะครับ สภาพอาจจะยังไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ คิดว่า นัดต่อไปน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ต้องมาดูในแชมเปี้ยนลีกกันอีกทีนะครับ พวกนักเตะที่มีแข่งว่าเขาจะได้ลงกี่นาทีนะครับ อาจจะมีผลในการจัดเป็นกัปตันในนัดหน้านะครับ ส่วนแผงกองหน้านะครับ ไม่ได้คะแนนกันเลยนะครับ แฮร์รี่เคนนัดนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสโต้เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเชลซีเนี่ยก็มารัดกุมเลยนะครับ เอาแบบว่าไม่ไม่ได้ผลีผลามบุกแหลกเหมือนทุกนัดนะครับ นัดนี้ก็เลยแบ่งแต้มกันไปนะครับ ศูนย์ศูนย์ สเปอร์ก็เลยไม่ได้ใช้โอกาสโต้กลับเลยนะครับ ส่วนแคลเวิร์ตเลวินกับแบมฟอร์ดที่เจอกันเองนะครับ จริงๆก็ทั้งสองคนก็มีโอกาสเยอะนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนัดนี้แบมฟอร์ดก็โดน วี อาร์ ยึดคืนไปนะครับ ลูกที่เขายิงเข้าไปแล้ว แล้วก็มีลูกยิงจ่อๆที่ไม่เข้าอีกนะครับ ส่วนแคลเวิร์ตเลวินก็มีโอกาสยิงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไปติดเซฟ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นัดนี้ กองหน้าไม่ทำงานแต่กองกลางก็ยังมาช่วยไว้ได้นะครับ สำหรับ Transfer Plan นะครับ ตอนนี้ทีมผมก็มีเงินเหลือในแบงก์อีก หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับ เกมวีคนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะ ไม่เปลี่ยนตัวนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างจัดทีมได้ลงตัวอยู่แล้วนะครับ ซาร่าเนี่ยนัดนี้เจอกับวูฟก็คิดว่ายังไม่น่าเอาเข้ามาเท่าไหร่นะครับ น่าจะรอเกมวีคหน้า ส่วนตัวฮิตๆอย่างโจต้านะครับ ก็เริ่มน่ากลัวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ราคาเขาก็น่าจะขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมขอ รอดูก่อนเพราะว่ากรีลิชก็ยังเล่นได้ดีนะครับ ส่วนฮาเมส โรดริเกสจริงๆก็มีโอกาสเยอะนะครับ อย่างที่บอกอาจจะได้ สิบสาม คะแนนเลยนะครับ ถ้าเขาไม่โดน วี อาร์ ยึดคืนไปสองลูกเนี่ย นัดนี้ก็ให้โอกาสอีกนัดนึงนะครับ เนื่องจากโปรแกรมยังดีอยู่ไปเจอกับเบอร์ลี่นะครับ ก็เลยคิดว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนตัวก็ได้นะครับในนัดนี้ แล้วก็มาดู Fixture Watch ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากทีมผมเนี่ยยังมี Wild Card เหลืออยู่ แล้วมันต้องใช้ก่อน Deadline Game Week สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มีแผนว่าจะใช้ Wild Card ในหลังจากจบ Game Week สิบห้า นะครับ ก็คือสิ้นสุดก่อนหมดอายุเลยนะครับ เนื่องจากทีมตอนนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่น่าจะต้องปรับอะไรมาก ก็เลยมาดูว่า Game Week สิบสองถึงสิบห้า เนี่ย น่าจะเอาใครเข้ามาแล้วก็เอาใครออกนะครับ ดูจาก Fixture เนี่ย ตัวที่มีอย่างแอสตันวิลล่าก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็เชลซีก็ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้แย่ แต่ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็มีทั้งเชลซี เลสเตอร์ อาร์เซนอล แล้วก็เชฟยูนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเอาออกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนลีดส์ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีทั้งเวสต์แฮม นิวคาสเซิล แล้วก็เบอร์ลี่ในบ้านนะครับ ถึงแม้จะไปเยือนแมนยูก็ตามนะครับ แบมฟอร์ดก็ยังดีอยู่นะครับ เลสเตอร์เนี่ยก็ยังเหลือโปรแกรมดีอีกแค่นัดเดียวนะครับ จริงๆ เพราะว่าเออจริงๆเอเวอร์ตันก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะครับ แต่ว่าท็อตแนมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ง่ายนะครับ ก็เลยคิดว่าวาร์ดี้ถ้าสมมติไม่ได้เอาเข้ามานัดที่แล้ว นัดนี้เจอไบรตันก็น่าเล่น แต่ก็ไม่มากนะครับ ก็คิดว่าไม่ไม่มีความจำเป็นต้องเอาเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ก็มีทั้งฟูลแลมคริสตัลพาเลซแล้วก็เวสต์บอมเลยนะครับ ก็ยังไงซาร่าต้องมาแน่นะครับ Gameweek สิบสอง นะครับ แล้วก็จะดูเผื่อว่าจะเอาโจต้าด้วยหรือเปล่าอีกทีนะครับ ส่วนแมนซิตี้นะครับ ก็มีเดอะบรอย cover อยู่แล้วนะครับ แมนยูก็ว่าจะเอาบรูโน่เฟอร์นันเดสอยู่คาไว้นะครับ เพราะมีทั้งเชฟยูกับลีดส์เลย แล้วก็เลสเตอร์ด้วยนะครับ ผมคิดว่าไม่ได้ยากนะครับเลสเตอร์ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับก็น่าเล่นนะครับ มีทั้งเวสต์บอมลีดแล้วก็ฟูลแลมนะครับนัดสุดท้ายเจอแมนซิตี้นะครับ เนื่องจากว่า Gameweek สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ยเตะค่อนข้างติดกันเลยนะครับ อย่างที่เห็น สิบสอง สิบสอง ธันวา สิบห้า ธันวา แล้วก็ สิบเก้า ธันวา เพราะฉะนั้นอาจจะมี rotation risk ได้นะครับ ตัวสำรองก็ต้องมีเตรียมไว้หน่อยนะครับ แล้วก็น่าจะต้องเลือกตัวที่มีโอกาสได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องพอสมควรนะครับในช่วงนี้ ก็เลยมี สอง แผนนะครับ ก็แผนแรกนะครับ Gameweek สิบสอง เนี่ยเปลี่ยนเอาซาร่าเข้ามาแทนฮาเมสนะครับ แต่ว่าต้องไปเอาเงินมาจากแฮร์รี่เคนนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นวิลสันเข้ามาแทนนะครับ เนื่องจากโปรแกรมดี แล้วก็เป็นตัวหลักของทีมซึ่งน่าจะได้ลงตลอดอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่า สอง ตัวนี้เนี่ยโอกาสได้พักเนี่ยไม่เยอะนะครับ อาจจะได้ลงเล่นอย่างน้อยก็ หกสิบ นาทีนะครับ ใน สาม เกม สี่ เกมนี้นะครับ ต่อ หนึ่ง นัดนะครับ ก็ค่อนข้างชัวร์นะครับ หรือว่าแผนที่ สอง นะครับ แผน B เนี่ยก็คือเอาซาร่ามาแทนฮาเมส แล้วก็downgrade จากเคนเนี่ยไปเป็นเวลเบกเลยนะครับ แล้วก็อัปเกรด บิซูมาเป็นโจต้านะครับ ก็จะเล่นแผน สาม ห้า สอง แทนนะครับ โดยเวลเบกเป็นตัวสำรองที่ดีนะครับ ที่จะลงมาได้ถ้าสมมติไม่มีถ้ามีคนไม่ได้ลงขึ้นมานะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยยังเหลือๆอยู่ แล้วก็ เดี๋ยวจะเตรียม wild card ใน Gameweek สิบหก อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอาเงินใช้ไปให้จนเกือบหมดอย่างนี้ก็ได้นะครับ แผนนี้ก็น่าสนใจแต่ว่าจะต้องเปลี่ยนตัวเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คืออาจจะติดลบ สี่ นะครับใน Gameweek สิบสอง เพื่อเอาโจต้าเข้ามาเลยนะครับ เจอกับ ฟูแล่มนะครับผม ก็เพื่อนๆคิดว่าแผน A กับแผน B แบบไหน น่ารักน่าลุ้นมากกว่ากันนะครับ ช่วยผมคอมเมนต์ด้วยนะครับ คราวที่แล้วผมไม่ได้เชื่อเพื่อนๆเลยนะครับ ก็ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ คราวนี้ก็จะลองมาพิจารณาดูนะครับ สำหรับคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คุณกุนซื้อฟ็อกนะครับ ก็ขอบคุณที่ไปช่วย feedback ใน live stream ของเขานะครับ ก็ถ้าว่างนะครับผมก็จะพยายามเข้าไปฟังเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ เพราะว่าก็สนุกดีนะครับ เพื่อนๆก็ลองติดตามดูนะครับ เขาก็จะ live stream ก่อนเกมน่าจะทุก week แล้วนะครับ ต่อจากนี้ก็ดูเขาจะมีประกาศนะครับว่าเมื่อไหร่นะครับ ส่วนคุณอโลนนะครับ ก็บอกว่าสภาพทีมสวยนะครับ ส่วนปกคลิป Man City Time ก็ขอเป็นอย่างนั้น ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ Man City Time จริงๆนะครับ ห้าศูนย์ อยู่คู่เดียวเลย ผมก็บอกว่าชอบตรงที่เควินเดอบรอยน์นัดกลางสัปดาห์ได้พักเต็มๆนะครับ ต่อไปน่าจะได้ลงต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่าเขาก็พักไปแล้วนะครับ ส่วนคุณธเนศจันสอนนะครับ ก็ อวยพรให้โชคดีนะครับ ก็เกมนี้ก็ถือว่ามีโชคอยู่บ้างนะครับ ได้เกิน หกสิบ ก็เกินคาดเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ เพื่อนๆถ้ามีคำถามหรือว่ามีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับ Gameweek สิบเอ็ด นะครับ deadline ก็คงเป็นวันศุกร์เหมือนเดิมนะครับ ตีหนึ่งครึ่งก็อย่าลืมจัดตัวกันให้ทันด้วยนะครับ นัดนี้เนี่ยก็มีทีมใหญ่เจอทีมเล็ก เยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีคะแนนกันเยอะนะครับ ดูจากสภาพทีมตอนนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะตามนี้นะครับ แต่ว่ากัปตันเนี่ยน่าจะเป็นเดอะบรอยชัวร์แล้วนะครับ ถ้าสมมุติดูจากแชมเปี้ยนลีกแล้ว เขาไม่ได้ลงทั้งเกมนะครับ ส่วนรองกัปตันเนี่ยก็ยังเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นเฟอร์นันเดสหรือว่ากรีลิชก็น่าเล่นนะครับ แม้กระทั่งเควินเลวินหรือฮาเมสโรดริเกสก็ตามนะครับ หรือแฮร์รี่เคนก็ตามนะครับ เจอเซนอนก็ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สภาพทีม แต่ว่าจะมีน่าเป็นห่วงก็แคนเซโลนะครับ เพราะว่าต้องดูว่าในแชมเปี้ยนลีกเขายังจะมาลง เก้าสิบ นาทีอีกหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ต่อให้เขาลง เพราะว่าผมก็มีตัวสำรองอย่างเครสเวลอยู่แล้ว ถึงจะเจอแมนยูก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สภาพทีมปัจจุบันก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปจัดตัวมาอีกคลิปหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆในเกมวีคนี้นะครับ ได้คะแนนกันเท่าไหร่บ้างนะครับ กัปตันปังไหมนะครับ อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะครับ ช่วยกันกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่ยังเข้ามาดูคลิปของผม แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันทุกคลิปเหมือนเดิมนะครับ อยากให้สังคมแฟนตาซีของประเทศไทยของเราก็คึกคักอย่างนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ